บ้านจุ๋มอุทุมพรหลังหย่าเทียรี่ หวนกลับมาทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีให้ลูกทั้งสอง นานมากแล้วที่ไม่ได้เห็นหน้าดาราตัวแม่ตัวมัมจุ๋มอุทุมพรออกสื่อ แต่ล่าสุด ได้เปิดใจผ่านรายการโต้หนุ่มแหม่มพร้อมอัปเดตชีวิตเรื่องราว ความสัมพันธ์ของลูกๆกับอดีตสามี เทียรี่เมฆวัฒนา ช่วงหลังเห็นกลับมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน อดีตสามีเทียรี่มีภาพร่วมเฟรมกันตลอด จริงๆเคยถามลูกนะคะ ลูกก็บอกว่าแบบนี้ดีแล้ว พ่อแม่ไม่ต้องอยู่ด้วยกันหรอก อยู่ด้วยกันก็เถียงกันรำคาญอะตอนนี้กลับมาเป็นเพื่อนกันก็เป็นกัลยาณมิตรจริงๆนะคะ ทุกวันนี้ไลน์คุยกับอดีตสามีบ่อยไหม โอ้ my god คุณเทียรี่เขาเป็นเจ้าพ่อไลน์นะคะ ไม่ใช่แบบว่าสวัสดีวันจันทร์แต่เขาจะมาในแบบลักษณะฤาษีคัมภีร์สั่งสอน pattern ชุดใหญ่ คุณต้องแบบนั้นคุณต้องแบบนี้ ส่วนใหญ่คนที่เลิกกัน คู่ที่เป็นสามีภรรยา อยู่ด้วยกันนานๆ ไม่ค่อยกลับมาคุยกันสำหรับคู่เราก็ไม่ได้เลิกกันนี่คะ คือเราอย่าใช้ขาดช่วงค่ะ เราก็ continue ในความเป็นพ่อแม่มาเรื่อยๆ ตอนแรกมันก็จะคุยเรื่องลูกเยอะ คือตอนที่เลิกกันแล้วในใจก็ยังหมั่นไส้และหึงหวงอยู่ ก็เลยไม่รู้ว่ายังรักเขาอยู่หรือเปล่า ตอนนั้นลูกยังเล็กอยู่ ก็เลยช่วยกันดูแลลูก เป็นห่วงเรื่องลูกกันก็เลยมาเป็นศูนย์กลาง แล้วในที่สุดพอลูกโต เขาก็มีชีวิตเป็นของตัวเอง คราวนี้อีพ่ออีแม่เป็นฝ่ายโทรหาลูกทำอะไรอยู่ว่างหรือเปล่า กลายเป็นว่าเรากลับมาคุยกันสนุก